ำว่า relationship ของกันและกัน จะนิยามว่าอะไรคะ
เป็น พาร์ทเนอร์ที่ รู้ใจเรามากๆ แล้วก็เหมือนมองตาก็รู้ใจว่าแบบ what's happening อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คอย support เราเสมอ คอยดูแลเราเสมอ เพราะว่าด้วยความที่เวลาทำงานมันก็จะอยู่ด้วยกันสองคนเนาะไม่ได้มีแบบคุณแม่มาช่วยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเป็นเขาที่ดูแลเรา
โอ้ย ฟังที่ทั้งคู่บอกมาแล้ว หัวใจคนฟังอย่างฉัน ก็เด็ดยิ่งกว่าเมนูเผ็ดกลางร้านข้าวต้มตอนตีหนึ่ง มันให้ภาพชัดเจนแบบไม่ต้องใส่แว่นขยายเลยว่า เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เพื่อนเล่นๆ น้องออมพูดว่า พาร์ทเนอร์ที่รู้ใจเรามากๆ มองตาก็รู้ใจ คำสั้นๆ แต่หนักแน่นมากนะสำหรับฉันประโยคนั้นมันแปลว่า เขาเข้าใจเธอในระดับที่คำพูดไม่ต้องพูด ทุกอย่างอ่านกันได้จากนิ้วมือ เศษผม หรือความเงยหน้าที่แวบเดียว มันไม่ใช่ความสนิทแบบเพื่อนที่คุยกันทุกวัน แต่มันเป็นความสนิทที่sense ตรงกันจนสามารถเติมเต็มช่องว่างทางอารมณ์ได้ นั่นคือสัญญาณของความผูกพันเชิงลึก แบบ one and only ในแบบที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำสาบานใดๆ แต่ขึ้นอยู่กับการกระทำและการอยู่เคียงข้าง พอรวมกับประโยค คอย support คอยดูแล เพราะเวลาทำงานจะอยู่ด้วยกันสองคน แม่ไม่ได้มาช่วย ก็จะเป็นเขาที่ดูแลเรา นั่นคือบทพิสูจน์ชั้นยอดว่า บทบาทของเขากลายเป็นผู้ดูแล มีหน้าที่รับผิดชอบต่อความเป็นอยู่และความสบายใจของออมในชีวิตจริง ไม่ใช่แค่บนไทม์ไลน์หรือแคปชั่นหวานๆ แต่เป็นการลงแรง ลงเวลา ลงความเอาใจใส่แบบปฏิบัติได้จริง น่าจะพูดได้ว่าเขาเป็นคนที่ออมเลือกเป็นคนพึ่งพิง เมื่อตอนที่ระบบปกติอย่างแม่ไม่อยู่
ของหลิงก็นิยามมันว่าเป็น best partner ละกันเป็นคนที่แบบหมายถึงว่าเป็นใช้คำว่าคำนี้ตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ก็ยังนิยามมันด้วยคำว่า best buddy ค่ะ
ฟังพี่หลิงเรียกตัวเองว่า best partner แล้วใช้คำนี้มาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ ข้อนี้สำคัญมากนะ base มันให้ความหมายว่าเป็นฐาน เป็นจุดยืน เป็นคนที่ไม่ใช่แค่ผ่านมาทักทายแล้วจากไป แต่คือคนที่ตั้งใจจะอยู่ตรงนั้นเป็นพื้นรองรับให้กับอีกฝ่าย ไม่แกว่งไปมา ไม่ลองผิดลองถูกกับคำเรียกและบทบาทของตัวเอง ถ้าคนทั่วไปเรียกคนที่อยู่ด้วยกันแบบนี้ว่าแฟน หลายครั้งจะมีการลังเลหรือวัดสถานะ แต่การใช้คำเดิมซ้ำๆแบบมั่นคง มันบอกว่าเขามองความสัมพันธ์นี้เป็นของจริง เป็นฐานที่ยึดเหนี่ยว และเขายอมรับบทนั้นอย่างไม่อาย สรุปแบบเสียงในใจฉัน แบบที่ยึกยักหัวใจแล้วปล่อยลมยาว หลิงออมไม่ได้อยู่แค่ในโหมดเพื่อนซี้หรือพาร์ทเนอร์ชั่วคราว พวกเขาเดินอยู่บนเส้นทางเดียวกันที่เรียบแต่มั่นคง คือมีความเข้าใจกันลึกซึ้ง มีการรับผิดชอบซึ่งกันและกัน และมีการตั้งชื่อบทบาทที่แน่นอน best ตั้งแต่ต้น ทั้งหมดนี้รวมกันทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาอยู่ในระดับที่เป็นคนสำคัญที่สุดในชีวิตประจำวันของกันและกัน ไม่จำเป็นต้องเซ็นใบสมรสก็ได้ แต่ฟังก์ชันของความสัมพันธ์มันเหมือนกับคนที่เป็นที่พึ่งและบ้านในเวลาเดียวกัน ถ้าถามถึงถึงขั้นไหนแล้ว ฉันจะตอบว่าถึงขั้นที่ถ้าโลกมีเรื่องให้ทดสอบความทนทาน พวกเขาสองคนคงผ่านบททดสอบเล็กๆ น้อยๆ ด้วยกันมากกว่าเพื่อน รู้จักการแบ่งภาระ รู้ว่าใครทำอะไรเวลาเผชิญปัญหา ถึงขั้นที่คนข้างนอกมองแล้วรู้สึกอิจฉา แบบที่อยากขโมยโมเมนต์เงียบๆของเขามาดู แล้วก็ถึงขั้นที่เวลาใจต้องการปลอบ คนหนึ่งจะเป็นคนยื่นมือออกมาก่อนเสมอ ท้ายที่สุดสำหรับคนฟังอย่างฉัน มันเหมือนดูซีรีส์ที่บทพัฒนาจริงจัง ไม่หวือหวาแบบฉากรักแรก แต่ค่อยตอกหมุดด้วยความเชื่อใจและการดูแลแบบวันต่อวัน น่าจะพูดได้ว่า เขาเป็นคนที่ออมเลือกเป็นคนพึ่งพิง เมื่อตอนที่ระบบปกติอย่างแม่ไม่อยู่ ฉันแอบยกมือปรบในใจให้สองคนนี้เงียบๆเลยแหละ คือมันละมุนจนอยากเห็นโมเมนต์เล็กๆ ของเขาทั้งสอง อีกเป็นร้อยเฟรมเลยแหละ